เสียโคซ้ายหล่อง <laughs> กำลังมาส่งรถลูกค้านะครับ รถเกี่ยว ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พาเสียโคมาเลาะนะครับวันนี้ ว่าหันเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเราเลี้ยวบ่
แม่นเราเลียลบ
แม่นบ่ เราเลี้ยวลบ
แม่นถึงบ่แม่นแล้ว
โอ้แม่นอยู่มั้ง น่าจะเป็น ลูกค้านะครับ น่าจะเจ้าของรถแกแหละคิดว่า
เรางวกนำอยู่
เรางวกน้ำเยินบ่
อะไรงวก
<laughs> ส่งผมก็กินขาแล้วนะ <laughs> โอ้บ้านเมืองก็เจ้า สะอาดสะอ้านดี กำลังเอารถมาส่งลูกค้านะครับ รถเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่มีรถ นะครับ รถไม่พอขาย <laughs> อึดปานหยัง บ้านคำเวียง เอ้ย บ้านเวียงคำนะครับ บ้านเวียงคำ ออกมาจากบ้านตั้งแต่ตี 2นะครับ โอ้ย
มันเป็นใบเลย เป็นสี่บวกสี่ใบแม่นบ่แหละ
ออกจากบ้านแต่ตี 2กว่าสิฮอดจักโมงแล้วนี่ 9 โมง เนี่ยมันเรางอกนำอยู่ นิสสัน บ้านเขาเจ้ามีแต่หลังงามๆนะครับ แถวนี้บ้านเวียงคำนะครับ เบิ่งเด้อ งามแห้งนะครับ สวยงาม น่าจะเป็นเจ้าของรถเขานะครับ ขับรถนำมาแล้วนะฮะ ให้ผมมาบ่ถือเด้อ แม่นบ่เสียโค บ่คิดจะเว้าหยังบ่พระเอกช่องเฮา
บ่
ทรงผมมาโหดเด้อ ไปตัดผมร้านใด ถามไปถามมาว่าร้านตัดให้ <laughs> โอ้ยฮอดซะดี ถึงซะดี สวัสดีครับ <laughs> นี่นะครับ ส่งจริงนะครับ ส่งจริง ก็ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับ เห็นแต่ในรูป แล้วก็โอนตังเลยนะครับ
บ่เวียงแล้วเราถอยไปจังซั่นแหมขึ้นมาตรง
เฮ็ดเป็นตรง
ขึ้นตรงเสียโค
ๆเออ
ตรงก็ได้ ใส่อีซูซุ All New Cab นะครับ สภาพรถก็สวยมากนะครับแห้งนะครับ รุ่นนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วนะครับสำหรับ KUBOTA SR-J3 นะครับจริงแล้วไม่ได้เล่นตัวอะไรนะครับมันหารถไม่ได้นะครับ หายากมากนะครับ ส่วนเจ้าของรถเจ้าของเก่านะครับมีเขาก็ไม่ขายนะครับ ถามซื้อเนี่ย บางคนนี่ไม่พูดด้วยนะครับ คือบ่เลี้ยวคนนี้เนาะ อาจารย์โค
ถอยเขาเราสิขึ้นมาตรง
ครับ
เราย่านมันยัง
เสียโค มันสิฟรีได้เจ้าคือบ่นาเขา เจ้านาเขาหัน
เราสิถอยขึ้นบ่
เอาสิเอาหนาขึ้น
ถอยขึ้น สินาขึ้นบ่
เออสิเอาถอยเขาหัน
เออถอยไปถอยเข้าไป
มันสิบ่ฟรีหม้องนั้นบ่เอ้า
ตรงเข้าไปสักก้อนตรงสักก้อนจะเฝ้าเลี้ยว
เออตรงไปเลี่ยมพุ่น
ตรงไปสักก้อน
ตรงไปซะก่อนเออ หักเบิดหักเบิดนั่นเป็นตัวฟรีเลย ไปอีก ไปอีก ล้มก่อนเรามีรถไถอยู่
บ่ล้มบ่ล้ม
ไป
รถไถมีอยู่บ่เนี่ย
<laughs> เสียค่าดึงแล้ววะ พอ เสียโค มุนอุยปุยขนส่ง ไปตรงตรง มา
ข้าพักปวดเออ ตรงมา
ตรงเลย แน่ ออกดังบรรยาเจ้าของ
จังไดวะ
ถอยไปน้อยถอยไปน้อยนึงส่งไหมส่งให้รถมันไหลไหม พอ พอขึ้นมา
คนละเว้ย กระจกกันนะมันเป็นสั้นมันคือจังซี่
ขึ้นมารถมันบ่จุมันบ่ส้นท้องมัน
บ่อันบ่ซ้อนดอกแต่ว่ามันสิกระแทก
มันจะบ่เดืองขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาดิ <laughs> มุนอุยปุยขนส่ง เบาเบา นั่นเห็นไหมขึ้นมาได้มาเลย
ได้แล้วบ่
ขึ้นมา
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวหาในห้องกัน
หาแนวห้องเนี่ยสักหน่อย
เดี๋ยว
เสียโค ส่งลูกค้าบ้านเวียงคำนะครับอำเภอเวียงคำ จังหวัด เฮ้ยไม่ใช่อำเภอเวียงคำนะครับพูดผิดนะครับ บ้านเวียงคำตำบลเวียงคำอำเภอกุมภวาปีนะครับ
เออนี่นะนี่ห้องมองนี่ ให้มันเป็นพื้นเดียวกันคือตัวนั้นนะ
เซ่
ว่าเวลาขึ้นไปมันสิกระแทก
ต้องเสียวขึ้นให้
พี่ฟังมีบ้า
เรื่องไหน
<laughs> เสียโค <laughs> โอ้ลูกล่างลูกงามไม่ดีไหม
นี่บ่
เออ ว่าเอาตัวนี้เนี่ยก็ได้
คือว่าสิเฮ็ดว่าเทอยู่ข้างฝน
นะครับ
ว่าสิเทว่าได้เทมันข้าฝนอยู่ซั่น
อ๋อ ผมเป็นยังนะครับเดี๋ยว
ไป
เรียบร้อยนะครับ เสียโคเราขึ้นไม่ได้นะครับแต่วุฒเอาขึ้นได้นะครับ <laughs> หักหาลอย ข้าวขึ้น มาเสียโคโอ้ยของง่ายๆ
ถอยไป กวางนั่นเป็นแต่วิทย์วะ
ใส่กองหนึ่งครับ
ถอยเข้ามาเออ ว่าซั่นก็สิได้เอารถไปดันขึ้น
ใส่กองใส่กองนี่เสียโค แหม ค่าสูบยามันก็เร็วขึ้นมาได้
ว่าเดี๋ยวมันก็ยาอยู่
สงสัยค่ายาสูบ <laughs> เอก พอ ขวาเบิดเลยขวาเบิด ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ้านเวียงคำตำบลเวียงคำนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีคลิปรถเกี่ยวให้ดูนะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับมีรถ เก่านอกคันหนึ่งนะครับ700ชั่วโมงสวยมากนะครับKUBOTAนะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับ
มาที่
ขวาขวาเดินหน้าไปแล้วก็ขวา พอ ตรงไปเลยมาเนี่ย
ตรงแล้ว
เอาขึ้นรถแคบได้นะครับ รถต้นเดียวนี่ยิ่งสบายนะครับถ้าเป็นตอนเดียวสบาย
พอใส่บันไดอีกวะ
ครับต้องการไปอีก ถอยอีกถอยอีกนิดนึง อีกพอ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับซื้อขายกับวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับปลอดภัย 1,000,000% นะครับ เดี๋ยวจะเอาหน้าตัวเองให้ดูหน่อยอ่ะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะตัดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันกล้องคนละเลนกันนะครับ ค่อยดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เสียโคนะครับ เรียบร้อย รายงานตัวเลยดินะพระเอกเขา มันจะไปตัดอ้อย ไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ
แล้วมันย้อ
เดี๋ยว
ว่าไหนเกี่ยวกับน้ำ
บ่เนี่ย